สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show The Stronger วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ หลายคนบอกโอ้โหเวลาเป็นขึ้นมานี่แล้วนี่ต้องอยู่นิ่งๆเฉยๆกันเลยทีเดียว มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ รวมถึงคนที่ไม่เคยเป็นแต่กลัวว่าจะเป็นมาศึกษาอาการกันหน่อยนะคะ พูดคุยกันค่ะกับทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ท่านเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรคความดันค่ะคุณหมอหลายคนบอกว่า เอ๊ะความดันทุรังสูง <laughs> นะคะความดันโลหิตที่บอกว่าผิดปกติหรือไม่ผิดปกติเขาวัดจากเรทไหนคะ
ต้องต้องตั้งต้นอย่างนี้ก่อนหลายๆคนพอเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคนจะเข้าใจผิดไปหมดเลยว่า อันนี้คือคือโรคจริงๆมันเป็นภาวะความดันโลหิตสูงนะครับมัน
มันเรียกเป็นภาวะนะ
มันเกิดได้จากหลายหลายโรค
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราวัดความดันในหลอดเลือดเนื่องจากว่าหลอดเลือด ในร่างกายเนี่ย มันจะต้องมี เลือดเนี่ยหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลามันก็ต้องใช้แรง
ในการดัน
ในในการแรงดัน
ค่ะ
พอเราไปวัดความดันที่ โลหิต นะครับเราวัดทางอ้อมนะครับเราไม่ได้ไปวัดความดันข้างในหลอดเลือด
อ่าใช่
เราวัดความดันที่เกิดขึ้นที่ผนังหลอดเลือด
อืมค่ะ
ที่มันดันออกนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ามันใกล้เคียงเท่ากันนะครับ
ค่ะ ภาวะความดันสูงที่เขาบอกเนี่ยความดันสูงคือมันสูงมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ
คือปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ คราวนี้สูงก็จะมีระดับของมันอีกเหมือนกันว่าสูง
แค่ไหน
แค่ไหนคือร้อย ร้อยสามสิบ เก้าสิบห้าก็เรียกว่ามีภาวะความดันสูงเบื้องระยะต้นแล้วนะครับ
อือฮึ
หรือถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ร้อยอันนั้นก็เป็นความดันสูงกลางปานกลาง
โอ้ ค่ะ
หรือถ้าเกินนั้นขึ้นไปอีกก็เป็นความสูงมากหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ
คือคือ คนที่มีความดันสูงอาการเขาจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ข้อนี้เป็นข้อที่ที่น่าตกใจน่าน่ากังวลคือความดันสูงส่วนใหญ่นี่จะไม่มีอาการ มีอยู่ช่วงหนึ่งเราเรียกว่าความดันสูงเนี่ยเป็นเรื่องของฆาตกรเงียบ เพราะคนไข้ไม่มีอาการนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอมาพบอีกทีก็มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแล้วเพราะอย่างที่ว่าถ้าสูงไปนานๆมันจะกระทบที่อวัยวะ
ค่ะ
ต่างๆของร่างกายได้อวัยวะที่มันไปกระทบหลักๆคือหลอดเลือดทั้งตัวเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
และอวัยวะที่ต้องการเลือดไปเลี้ยงเยอะๆมันจะมีอยู่สามอวัยวะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือหัวใจอันที่สองคือสมองอันที่สามคือไตมันไม่ทำให้เกิดปัญหาทางหัวใจก็ทำให้เกิดปัญหาทางสมองคือเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกที่ไตก็มีภาวะไตวาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าสำหรับบางคนที่มีอาการโชคดีมีอาการบอกเวลาความดันมันมันมันสูงขึ้นมาเขาต้องทำยังไงให้มันลง
ครับ อันอันแรกคือพักก่อนเลยนะครับพักแล้ววัดซ้ำ ถ้าวัดซ้ำแล้วยังไม่ลงสูงเกิน ร้อยแปดสิบ ร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ
อืมค่ะเรา
อันตราย
เราเราจะคุมความดันตัวเองให้มันลงมาได้ยังไงสำหรับคนที่เอ้ยมันเริ่มจะสูงแล้วคุณหมอแนะนำก็เลยเริ่มเช็คแล้วเอ้ยฉันเริ่มมันมันเริ่มสูงแล้วจะดึงกลับมาเป็นปกติได้ไหม
ก็ต้องเรื่องของพฤติกรรมอีกเหมือนกันนะครับสาเหตุที่ทำให้ความดันสูงเนี่ยการไม่ออกกำลังกายอย่างที่ว่าออกกำลังกายแล้วความดันจะลดอย่างที่อธิบายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอันคือเรื่องอาหาร อาหารที่มีเกลือ เยอะ
พวกโซเดียม
นะครับ ครับเกลือโซเดียมเกลือโซเดียมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรสเค็มพอพูดเกลือคนเข้าใจว่า
ต้องเค็ม
อุ๊ยฉันไม่ทานเค็มไม่ใช่รสจัดทุกชนิดเนี่ย
อืม
มันจะต้อง มีเกลืออยู่ด้วยนะครับส่วนอาหารอื่นๆที่ไม่มีรสจัดแต่มีเกลือโซเดียมเยอะก็จะมีอาหารพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารแห้ง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเช่น ไส้กรอกกุนเชียงหมูแผ่นหมูหยองอะไรประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
มันถึงจะ เก็บไว้ได้นาน
อืม
อาหารมันเก็บไว้ได้นานเนื่องจากว่าสองอย่างไม่ใช้สารกันบูดก็ใส่เกลือเยอะ
ค่ะ นี่คือต้องระวัง
ต้องระวัง
มันเป็นไปเสริมความดัน
หรือพวก ที่มันจืดจืดจืดจริงๆก็พวกขนมปังเค้กเบเกอรี่ทั้งหลายผงฟูมันเป็นโซเดียม
ค่ะ โซเดียม อืมโอ้บางคนไม่รู้เนอะเบเกอรี่
ไม่รู้ครับน้ำหนักตัวก็เช่นเดียวกันก็จะทำให้คุมความดันได้ก็มีอยู่สามอย่าง
ค่ะ อือฮึ
ถ้าจะดูแลตัวเองก่อน
ก็ควรจะออกกำลังกายบ้างแต่อาจจะไม่หนักไปเพราะว่าถ้าความดันคุณสูงอยู่แล้วออกแบบเบาๆไปเรื่อยๆอือฮึค่ะนะเอาละค่ะนี่คือเรื่องของความดันนะคะที่มีมาฝากคุณผู้ชม
ครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆลดลงได้ครับ
ความดันไม่อนุญาตให้เพิ่มขึ้นตามอายุนะคุณหมอบอกไว้ดังนั้นควบคุมตั้งแต่วันนี้อาหารการกินการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญและตรวจสุขภาพเป็นประจำด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ